สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องชนิดของมุม มุมป้าน มุมฉาก และมุมแหลมค่ะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ ก็คือคุณครูรัชดาพร Panduang จากโรงเรียนบ้านเขาวงค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถบอกชนิดของมุม มุมป้าน มุมฉาก และมุมแหลมได้ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเรื่องของมุมก่อนนะคะ มุมเกิดจากอะไรคะนักเรียน มุมนะคะเกิดจากปลายรังสีสองเส้นเชื่อมกันที่จุดหนึ่งอ่ะเราดูค่ะในรูปนี้อันไหนคือรังสีคะ ก็คือเส้นนี้เองนะคะอ่ะสองเส้นใช่ไหมคะ แล้วปลายของรังสีนะคะ จะมาทำให้เกิดจุดใหม่ เชื่อมกันทำให้เกิดจุดใหม่ เรียกว่าจุดยอดมุมอ่ะและเส้นรังสีเนี่ยเราก็จะเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นแขนของมุมนะคะ โดยแขนของมุมก็คืออะไรคะ จากรูปนี้ก็คือรังสีขอกอและรังสีขอคอและจุดยอดมุมก็คือจุดขอนั่นเอง ชื่อมุมนี้เราจะเขียนได้ว่าชื่อมุมกขอคอหรือคขอกอนั่นเอง เมื่อเราทบทวนส่วนประกอบของมุมไปแล้ว คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เราทำด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมกระดาษมาหนึ่งใบค่ะอ่ะ แล้วเมื่อนักเรียนนะคะเตรียมกระดาษแล้วนักเรียนทำตามขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนเตรียมกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราพับกระดาษนะคะหนึ่งครั้งอ่ะเราจะได้กระดาษที่พับแล้วแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราพับอีกหนึ่งครั้ง โดยพับจากสันกระดาษที่เราพับเมื่อกี้นะคะ พับเข้ามาให้ระนาบกันแบบนี้นะคะและสิ่งที่เราจะได้นะคะก็คือมุมนี้นั่นเอง เราจะได้เป็นมุมฉากนะคะ คุณครูจะเขียนเป็นมุมฉากไว้นะคะอ่ะจะได้เป็นหนึ่งมุมฉากแบบนี้นะคะ รอบๆตัวของเรามีอะไรเป็นมุมฉากบ้างนะคะ ลองดูกันเลย เช่นคุณครูมีหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ตรงขอบหนังสือของคุณครูก็เป็นหนึ่งมุมฉากอ่ะเท่ากับหนึ่งมุมฉากเลยเห็นไหมคะ ตรงขอบตู้นะคะก็จะเป็นมุมฉาก ตรงขอบโต๊ะนะคะก็จะเป็นมุมฉากนะคะ ขอบหน้าต่างก็จะเป็นมุมฉากนะคะอ่าไหนนักเรียนลองบอกคุณครูมาสิคะว่ารอบตัวของนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นมุมฉาก ลองบอกคุณครูมาคนละห้าอย่างนะคะ ต่อไปนี้นะคะเราจะมาลองดูกันเลยว่ามุมต่อไปนี้เป็นมุมฉากหรือเป็นมุมอะไรนะคะ เรามาดูจากมุมที่หนึ่งเลยนะคะ มุมที่หนึ่งอ่ะเราเมื่อกี้ใช่ไหมคะเราได้มุมฉากจากการพับกระดาษไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็นำมุมฉากนั้นนะคะมาเทียบกับ มุมที่ โจทย์กำหนดให้นะคะอ่ะเรามาลองดูข้อที่หนึ่งนะคะเราก็นำมุมฉากนะคะมาเทียบโดยการให้จุดยอดอยู่ จุดเดียวกันและแขนของมุมหนึ่งแขนต้อง ระนาบไปกับแขนของมุมอีกหนึ่งแขนนะคะ จากรูปนะคะมุมนี้เป็นมุมฉากไหมคะ ไม่ใช่นะคะแล้วมันขนาดของมุมเนี่ยมันน้อยกว่าหรือมันมากกว่ามุมฉากคะ อ่ะมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเรียกมุมนี้ว่ามุมแหลมนะคะนักเรียน ต่อไป เราก็นำมุมฉากมาเทียบอีกนะคะ อ่า โดยให้จุดยอดนะคะอยู่ที่จุดเดียวกันแล้วก็ให้แขนของมุมหนึ่งแขนเนี่ยระนาบไปกับอีกหนึ่งแขนนะคะเราลองมาดูนะคะว่ามันคือมุมฉากหรือเปล่า ไม่ใช่มุมฉากนะคะแล้วขนาดของมุมเนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่ามุมฉากคะ มากกว่าใช่ไหมคะนักเรียนถ้าขนาดของมุมมากกว่าเนี่ยเราจะได้ว่าอะไรคะ เราจะได้ว่ามันเป็นมุมป้านนะคะนักเรียน เราลองมาเทียบเลยนะคะมุมแรกอ่ามุมแรกนะคะเราก็ เทียบเลยนะคะ อ่ะ เราเทียบเอามุมฉากไปเทียบกันแล้วมันได้พอดีเลยเพราะฉะนั้น มุมนี้จะกลายเป็นมุมอะไรคะลูกมุมฉาก นะคะ ต่อไป เราก็นำมุมฉากมา เทียบอีกนะคะโดยให้จุดยอดอยู่จุดเดียวกันแล้วก็แขนของมุมหนึ่งแขนเนี่ยระนาบไปกับอีกหนึ่งแขนนะคะ ดูค่ะว่าเป็นมุมอะไรคะนักเรียน เป็นมุมป้านเพราะว่าขนาดของมุมมีขนาดมากกว่าเก้าสิบองศานั่นเองเก่งมากค่ะสรุปเรามาสรุปความรู้กันดีกว่าค่ะมุมฉากคือมุมที่มีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศานะคะดังรูปเลยดังรูปเลยนะคะ ต่อไปมุมแหลมคือมุมที่มีขนาดน้อยกว่าเก้าสิบองศาหรือน้อยกว่าหนึ่งมุมฉาก และมุมป้านคือมุมที่มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา หรือมากกว่า หนึ่ง มุมฉากนั่นเองค่ะ และวันนี้คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนด้วยนะคะ เรื่องชนิดของมุมค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างซ้ายนี้ และทำได้เลยนะคะ และหากนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามอะไรคุณครูเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสแกนไลน์ คิว อาร์ Code นี้ทักมาสอบถามคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย